มาดู UD ครับ เททรายมูลบ่ครับใช่ไหนใช่มูลใช่ โอ้เรียบร้อยพี่แมนบ่นะ มาดู UD ครับ เททราย พิกัดยี่สิบแปดนิดๆครับ ทรายเปียกนะครับ ทรายมูลบ่ครับทรายไหนทรายมูลทรายเซ่แหละครับจำไม่ได้ละ พิกัดก็ประมาณยี่สิบแปดนิดๆครับเดี๋ยวจะพามาดูการถอยเท ทรายสีออกแดงๆจึงคืงจักหน่อยนะครับ ออกสีแดงๆนิดนึง เดี๋ยวพามาดูการถอยเทครับเดี๋ยวจะพาเดินไปครับ ครับมาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้โชเฟอร์บอกว่าดินทรายมัน สับดินทรายนะครับ เพลาเดียวก็เรียบร้อยครับ โดนแดกไปเอ้ยโดน เดินไม่ไหวครับ ร้อนแดดครับ ขี่มอไซค์แหละครับไป ดูขุมพลังสามร้อยสามสิบแรงม้าครับหกสูบเทอร์โบความเร็วแน่นอนครับแน่นอนคำพูด ไอ้เจ้ายักษ์ครับวันนี้ก็เมื่อวานเอาหินนะครับหินสามสี่มาสต็อกไว้ สองพ่วงครับ เผื่อมีงานลงครับ เดี๋ยวจะพามาดูการถอยเทของเจ้า UD เฟตเตอร์ gde สามสามศูนย์ โอ้มันได้หน่อย ฮะ ข้าวยังอีก เออเศร้าเศร้าบกันละ โอ้เรียบร้อยพี่แมนบ่นะ เผาเดียวเรียบร้อยเลยวะ สักใครเอาสองเผาไหม เหลือประมาณ ห้าคิวครับห้าหกคิวได้ครับอยู่นี่ เผื่อมีงานหลายครับ ไปได้บ่นอวะ ดีครับครั้งนี้ไม่โดนดันดากครับ เลยมาเลย อยู่ดีก็จะ ต้องเข้าเกียร์ยกดำนะครับ ถึงจะยกได้ อือขึ้นไหมพ่อน่ะ เดินท่อน่าจะแจ่มครับคันนี้เสียงไหมเสียงคืออยู่ เออเออเออล่ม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  เกลี้ยงพอดีเลยครับ พูดได้หน่อยหนึ่งว่ายี่สิบแปดตันกว่าเคยซ้ำนี่ จักตันก็พอกัน ยี่สิบแปดบ่ ได้จักตันกว่านี้ ยี่สิบเก้าโอ้ยี่สิบเก้าอยู่ โอ้ ก็ยี่สิบเก้าครับประมาณยี่สิบเก้าตัน เฉลี่ยแล้ว ก็ได้หน่อยแต่เศร้าเศร้ายี่สิบเก้าตัน สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับโอ้หมวกปิวหมวกปิว โชเฟอร์ก็จะเก็บรถแล้วครับ